สรรหามาให้ดู nai phon สวัสดีครับ จัดให้มันหน่อยครับเหม็น จัดให้มันหน่อยปิดถาวรเลยนะครับสร้างรั้วปิดเลยนะครับจะไปค้าขายกับมันเขมรเนี่ย นะ นี่ละคุณสิ้นดีนะครับท่านใดนักธุรกิจท่านใดอยากค้าขายก็ย้ายฐานการผลิตไปผลิตที่เขมรเลยนะครับ ไม่ต้องมาผลิตที่ไทยนะยอมครับยอม ท่านยอมไหมครับ มันปากดีเหลือเกินนะครับอินฟูเขมรสุดมั่น ลั่นปิดด่านถาวรไปเลย มีเงินไม่ง้อสินค้าไทยซัดประเทศขอทาน อบอกประเทศขอทานแล้วนะครับ มาแพ็คคู่นะครับอินฟูเขมรนะครับสุดมั่น ลั่นปิดด่านถาวรไปเลยมีเงินไม่ง้อสินค้าไทย ซื้อประเทศไหนก็ได้ ซัดประเทศไทยขอทาน อ่าเห็นไหมมันมันบอกว่าเราไปขอทานคือขอให้มันเปิดด่าน นะครับมันจะเราจะเอาสินค้าไปขายให้มันว่างั้นอ่ะ ขอเอาของมาขายนะ ด้านชาวเน็ตไทย รุมแซวถามฮุนเซนฮุนมาเน็ตยังถามพ่อมึงยัง ไปถามพ่อมึงก่อน ไออินฟูเขมร นะครับคลิปนี้เมื่อวันที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากกรณีที่ประเทศที่สาม มีการขอให้ไทยเปิดด่านชายแดนกัมพูชานะครับไอ้นี่ nai phon ก็ไม่เห็นด้วยเอ่อทางรัฐเราบอกว่าประเทศที่สาม ไปโยนให้ประเทศที่สามนะครับ เอ่อญี่ปุ่นนี่ซวยเลย นะญี่ปุ่นนี่ซวยเลย นะ เขาไปประชุมที่นู่นแหละที่กัมพูชาญี่ปุ่น ไปขอ ไปพูดถึงผลกระทบ สินค้าการผลิต อของญี่ปุ่นนะเขาไม่ได้ขอนะเขาไปพูดเฉยๆนะครับแต่ว่า ไอ้รัฐเขมรกับรัฐไทยเนี่ยเอามาอ้างนะ เพจฐานทูตญี่ปุ่นซวยเลยนะครับทัวร์ลงนะเขาขอแนวทาง เขาไม่ได้ร้องขอนะ ไอ้แค่เขมรนี่ญี่ปุ่นเขามีง้อก็ที่จะขออยู่แล้ว นะ ถ้าพูดกันตามตรงอ่ะ ญี่ปุ่นเขาไม่ให้ค่าหรอกนะครับแต่เรานี่ โดนประชาชนด่าเรื่องเปิดด่าน ก็เลยไปโยนให้ประเทศที่สามโดยเฉพาะประเทศญี่ปุ่นไปแก้ข่าวด้วยนะครับรัฐไทยอ่ะดีไม่ดีญี่ปุ่นจะมาโกรธเราด้วยโดนด่าฟรีๆนะครับเพจสถานทูตญี่ปุ่นนะครับโดนด่าฟรีๆเลยนะครับไปศึกษาดูดีๆนะครับก่อนที่จะพูดอะไรออกมามันเสียรังวัดครับรัฐบาลนะครับจะโยนไม่เปิดก็บอกไม่เปิดจะไปโยนชาวบ้านเขา นะเขาจะโกรธเอานะครับอันนี้ผมไม่ได้เข้าข้างนักธุรกิจญี่ปุ่นนะ นะไปไปดูรายละเอียดข่าวดีๆนะครับว่าเขาไปประชุม กับเขมรเรื่องอะไร เขาขอร้องให้ไทยจริงให้ไทยเปิดด่านจริงหรือเปล่านะครับ ไม่ใช่ว่าพอประชาชนชาวไทย ด่ารัฐบาลแล้วก็ไปโยนให้ญี่ปุ่นอย่างเงี้ยมันไม่ถูกต้องนะครับต้องพูดให้ถูก คราวหน้าคราวหลังไปประชุมอะ เอาดีๆนะอย่าไปโยนชาวบ้านเขา โดยเฉพาะประเทศญี่ปุ่น นะประเทศญี่ปุ่นนี่เขามีคุณูปการกับประเทศไทยมากมายนะครับท่านไปศึกษาดูดีๆนะครับอย่าเพิ่งไปด่าเขา โดนด่าฟรีเลยนะครับเพจสถานทูตญี่ปุ่น อินฟูเนี่ยมันชื่ออะไรชื่อทองอะไรนี่ทองคำอะไรนี่ อินฟลูเขมรนะครับ ซึ่งเป็นคู่หูคู่นะสองคนเนี่ย ในคลิปนี้นะครับตอนท้ายในพลเปิดให้ดูนะครับ อินฟลูเอนเซอร์ชาวเขมรได้โพสต์คลิปเดือด ถึงการคัดค้านเปิดด่านชายแดนดังกล่าว โดยเนื้อหาว่าชาวเขมรไม่อยากให้เปิดด่านเช่นกัน พร้อมเรียกร้องให้ปิดด่านชายแดนแบบถาวรไปเลย ที่บอกคนในพื้นที่ชายแดนจะเดือดร้อนเรื่องของเรื่องของมึงอ่ะพูดง่ายๆพูดไม่สุภาพนะครับใครอยากเปิด บ้าหรือเปล่า เอออย่ามาขอร้อง ประเทศขอทานบอกว่าเราประเทศขอทานนะ มาว่าเขมรขอทานแล้วจะเอาสินค้าเข้ามาประเทศ ประเทศกูพูดง่ายๆนะพูดไม่สุภาพนะ <laughs> ทำไมตามคลิปนะครับ ชาวเขมรไม่สน และไม่ง้อสินค้าไทยไม่มีประเทศไทยก็สามารถซื้อจากประเทศอื่นได้ เพราะมีเงิน เลือกซื้อที่ไหนก็ได้ ลูกค้าคือพระเจ้า ที่คนไทยบอกไม่อยากให้เปิดถามชาวเขมรรู้หรือยัง ถามชาวเขมรหรือยังเขาว่านะ นะครับ พร้อมระบุว่าชาวเน็ตไทย ที่คอมเมนต์ปากดีปากเก่ง ในโลกโซเชียลไปซื้อสินค้าที่ตกค้างเน่าเสียอยู่ตามชายแดนให้ไปซื้อกินซื้อใช้กันเองพร้อมย้ำว่าชาวเขมรไม่ต้องการให้เปิดด่าน ถึงเปิดก็ไม่ซื้อสินค้าไทย ขณะที่ชาวเน็ตไทยนะครับเข้าไปคอมเมนต์เป็นจำนวนมากโดยส่วนใหญ่ระบุว่าที่บอกว่าอยากเปิดด่านเนี่ยให้ไปถามฮุนเซนกับฮุนมาเน็ต แล้วหรือยัง ไปถามพ่อมึงหรือยัง <laughs> พ่อมึงอ่ะ ฮุนเซนกับฮุนมาเน็ตอ่ะ ใครอยากให้เปิดกันแน่นะ ไทยเขาปิดทั้งหมดนะ ไทยปิดเองเปิดเอง เออไม่มีใครขอร้องนะมีแต่คนไทยด้วยกันเนี่ยขอร้องให้ปิด นะ ไม่สนเขมรเหมือนกันนะนะครับ ท่านมีความคิดเห็นเกี่ยวกับคลิปนี้อย่างไรฝาก กดติดตามกดไลค์ให้ nai phon คอมเมนต์มาพูดคุยกับ nai phon ด้วยนะครับแล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
ไม่คือไม่ค่ะ ไม่เปิดด่านค่ะ พวกเราไม่อยากเปิดด่านค่ะ ปิดถาวรเลยต่อได้ค่ะ
ปิดไปเลยปิดถาวรไปเลยกูไม่โง่แล้วที่พวกมึงบอกว่าคนไทยประชากรประชาชนอยู่ติดชายแดนเขาจะเดือดร้อนกันเรื่องของมึง
ค่ะ เออ
ก็เดือดร้อนเรื่องของมึงอืม
บ้าเปล่าใครอยากเปิดล่ะ
อืม
ใครอยากเปิด
อย่ามาขอร้องประเทศขอทานมึงบอกว่าอ้าว่ยอมรับเหรอว่าตัวเองเป็นขอทานแล้วมึงกูมึงว่ากูขอทานอ่ะแล้วมึงจะนำสินค้าเข้ามาประเทศกูทำไม
ใช อ่า
อ่ะมึงบอกว่าเป็นมิตรกันต้องทำมาค้าค้ากิน
ใช่ค่ะขายกิน
อ่าค้ากินเนี่ย ต้องนำสินค้าก็ต้องแลกเปลี่ยนบ้างเรื่องของมึงปิดถาวรไปเลย
อืมอ่ะ ปิดไปเลยไม่สน
ไปเลย ไม่สนไม่มีประเทศมึงคนเดียวก็กูกูไปซื้อประเทศอื่น
เรามีเงิน
กูไปซื้อที่ไหนก็ได้ เพราะว่าเราเลือกได้เพราะเราเป็นลูกค้าไงลูกค้าคือพระเจ้ามีเงินไปซื้อที่ไหนก็ได
ก็ได้้
มึงอย่าเรียกร้องมาให้ประเทศก่อทานเปิดด่านไปดีนะไม่ต้องเปิดนะก็เห็นประชากรของมึงอ่ะบอกว่าไม่ต้องให้เปิดเพราะว่ามีนักการเมืองเขาอยากให้เปิดด่านเข้ามาอ่า
เปิดด้านให้ เออ เออฝั่งกัมพูชาเขาอยากจะให้เปิดไม่ต้องเปิดเออฝั่งกัมพูชาเขาอยากจะให้เปิดไม่ต้องเปิดนะไม่ต้องเปิดนะถามเขาก่อนถามฝั่งนี้ก่อนเขาจะให้เปิดไหมล่ะ
เปิดด่านเข้ามาอ่า เออ ถามไหม เขาจะให้เปิดไหมกูไม่ให้เปิดมึงถามกูก่อนไหมล่ะเออประเทศมึงอ่ะไม่นำสินค้าเข้าประเทศกูอ่ะก็กูไม่งอ
เออ อืม พูดอะไรเข้าข้างตัวเองเข้าข้างตัวเองว่าไม่ให้เปิดจะไม่เปิดจะไม่เปิดไม่ยอมให้เปิดอ้าวเหมือนฝั่งนี้ไปขอร้องฝั่งนู้นว่ะ
เออ เอ อ
ทำไม
นี่ลูกค้าไง
ใช่
ลูกค้าคือเลือกได้เราไปซื้อประเทศอื่นๆน่ะก็ได้เราให้พวกมึงอ่ะให้พวกมันไปไอ้พวกที่ปากดีปากเก่งอยู่ในจอโทรศัพท์เนี่ยมันอย่างพินดาพินดานี่นู่นนั่นพินดารัฐบาลอ่ะเออ
อืม เออดีได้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 
ไอ้พวกมันที่ซื้อซื้อดี
ช่วยกันซื้อกันกินกันไป
อ่า สินค้าที่เน่าเปื่อยที่ชายแดนอ่ะอ่า
เออ ให้อร่อยสุดๆผลไม้ผลไม้
เออ
หาฤดูกาลเหรอ
เออ
กินกันเอง
กินกันเองไปเลย
อืมเป็นไง
เป็นไงอ่ะ
ตอนนี้
สรุปว่าไม่ต้องเปิด
ประชาชนฝั่งนี้บอกว่า ไม่ซื้อค่ะไม่กินค่ะ
อืมอืม
อืมฝั่งนี้บอกไปประชาชนฝั่งนี้บอกด้วยบอกไปฝากบอกด้วยนะคะว่าไม่ซื้อ
อืม อืมแล้วฝากด้วยเด้ออย่าเปิดเพราะถ้าเปิดมาก็ไม่ซื้อโว้ย